สวัสดีครับผม ผมบ่าวโจ้บ้านคำสร้อยพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่กับพี่น้อง ใส่กับ รอบเกือบสิ้นปีพี่น้อง สิ้นปี 2020 พี่น้อง นี่ มันมีสองแบบพี่น้อง บ่าวโจ้สิใส่แบบนี้ เป็นเหยื่อ ใส่เหยื่อมันสำปะหลังพี่น้อง บ่าวโจ้หั่นเป็นแว่นๆ มาเลยพี่น้อง แล้วก็สิใส่แบบเกือกม้าพี่น้อง ที่เป็นกับแต่งพี่น้อง บ่าวโจ้เฮ็ดไว้ปีที่แล้วพี่น้อง มันเหลืออยู่มันสองหลังพี่น้อง แทงเบิดกับมันเก้าหลังพี่น้อง นี่สิเป็นเหยื่ออ้อยพี่น้อง กับเกือกม้าสิเป็นเหยื่ออ้อย นี่ อ่ะ รอติดตามชมกันว่าสิหมานบ่หมาน เพราะหม่องนี้เป็นหมายเก่า หมายถนนใหญ่พี่น้อง ที่บ่าวโจ้มากองยิง แล้วบ่าวโจ้สิลองเบิ่งว่าสิใส่กับเหล็ก หนูมันสิเข้ากอง เข้าคือเก่าอยู่บ่พี่น้อง อ่ะ ไปรอลุ้นกันพี่น้อง ครับผมพี่น้อง เป็นหลังแรกพี่น้อง ใส่เหยื่ออ้อยพี่น้อง อ่ะ มารอติดตามกันพี่น้อง ใส่ก็บ่มีหยังมากมายพี่น้อง ใส่ไปเลย อ่ะ โอ้ หมดหลายพี่น้อง นี่พี่น้อง บ่าวโจ้แต่งไว้เรียบร้อย ที่การใส่พี่น้อง นี่ เห็นกันบ่พี่น้อง เป็นกับแต่งพี่น้อง กับเหล็กแต่ง ที่ใส่เหยื่ออ้อยพี่น้อง อ่ะ หลังแรกพี่น้อง บ่าวโจ้ใส่นี่ เป็นเหยื่ออ้อยพี่น้อง เป็นห้ำอ่อนกับไอ้ข้าวเปลือก บ่ได้ใส่ไอ้ดีกีสูตรเด็ดมาพี่น้องมันนี่เฝ้าพี่น้องทำพี่น้องอ่ะ เรียบร้อยพี่น้องหลังแรกเดี๋ยวติดตามชมไอ้หลังต่อไปเลยพี่น้อง ครับผมอีกหลังหนึ่ง บ่าวโจ้สิใส่เป็นไอ้ กับเหล็ก รุ่นเก่าพี่น้อง สิใส่เป็นเหยื่อไอ้ มันสำปะหลัง มาเบิ่งกันพี่น้อง ไอ้ไม้ที่ยุกเลิกผมพี่น้องเป็นไม้กองเข่าเก่าพี่น้อง เสียบไปเลยพี่น้องนี่ เนี่ยร้อยพี่น้องนี่ ขึ้น หางเลยพี่น้อง พี่น้อง หลังสองสีเล็กแน่นอนพี่น้องเห็นกันบ่เนาะพี่น้องอ่ะเรียบร้อยแล้วพี่น้องอ่ะไปกันต่อพี่น้อง ครับผมพี่น้อง นี่ไอเห็นอีกหลังนึงพอโจสิใส่เนื้ออ้อย แล้วก็ ไอ้ บ่โจสิใส่มันสำปะหลังพร้อมพี่น้อง ลองเบิ่งพี่น้องสิมันบ่มันพี่น้อง นี่ก็เสียบไปเลยพี่น้อง เป็นไม้ข้างทางได้พี่น้องเด้อ ไม้ถนนใหญ่ ใส่เงี้ยอ้อยพี่น้อง เห็นกันมาแล้วพี่น้อง หลัง อ่ะ นี่การใส่เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวป้าโจ้ขออนุญาตใส่ไปเรื่อยพี่น้อง เดี๋ยวไปพอกันตอนยามเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนใน สายนี้ยังไงพี่น้อง กับอากาศ ยังหนาวแบบสุดขัวอยู่สุดขัวพี่น้อง ครับผมพี่น้อง มาเบิ่งหลังแรกกันพี่น้อง ที่ใส่ใบหมู่บ้านนี่พี่น้องเป็น เหยื่ออ้อยพี่น้อง อ่ะ มาลุ้นกันพี่น้อง อ่ะ เอาลุ้นกันเลยพี่น้อง สลับ กับเล็ก เนี่ยพี่น้อง โอ้ โอ้อยู่ข้างในพี่น้อง พูดอ่ะ อ่ะ บ่โจบ่ได้มัดไว้พี่น้อง เดี๋ยวบ่โจได้ไว้พี่น้อง นี่พี่น้อง ตัวหนึ่งพี่น้องตัวหนึ่ง มันอยู่พี่น้องมัน นี่ครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปรุ่นหลังอีกหลังเลยพี่น้องต่อๆยาวๆเลยพี่น้อง ครับพี่น้องหลังที่สองอยู่ข้างในพี่น้อง เดี๋ยวพ่อโจ้สิเอาไปให้เบิ่งพี่น้อง โอ้มันพี่น้องมันอยู่ น้ำไทยพี่น้อง นี่พี่น้องหลังที่สอง เป็นหนูทองขาวพี่น้องหนูทองขาวคือกัน เนี่ยไอ้ มันสำปะหลังพี่น้อง นี่ สองหลังติดเลยพี่น้องหนูทองขาว นี่มันพี่น้อง มัน เอาไปลุย ไปเบิ่งไอ้ หลังอื่นต่อเลยพี่น้อง ครับผมพี่น้องมาเบิ่ง หลังสุดท้ายกันพี่น้อง โอ้ย ในป่าบอนนี่แหละพี่น้องข้างทางไงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย นี่คือเก่าอยู่พี่น้อง โบราณโบราณพี่น้องคือเก่า อ่ะเดี๋ยวเราออกไป สรุปยอดทั้งนอกพี่น้อง เดี๋ยวตัวทั้งเบิดพี่น้อง ไปกันเลยครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องกะครบเบิดไอ้ทั้งไอ้ เก้าหลังเลยพี่น้อง กะ ได้พอได้ปิ้งอยู่พี่น้องได้หนูทองขาว สามตัวพี่น้อง หนูพุกไงบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ แถวบ้านบ่าวโจ้ ถืกยากยากหนูพุก ส่วนหลายมันสิถืกแต่ หนูท้องขาวนะพี่น้องเอาพอได้ปิ้งอยู่พี่น้อง กะ ใส่ กับเหล็ก ส่งท้ายปี 2020นะพี่น้องเนาะกับอากาศหนาวๆพี่น้องกับ ลมกับลมพี่น้องอ่ะเมื่อคืนนี้ ทั้งลมทั้งเย็นพี่น้องเมื่อคืนนี้ลมกระแห้งพี่น้องอ่ะ จะได้ดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อ บ่าวโจ้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้บ่าวโจ้ให้คลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องจะเบิ่งอีกในเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ จากลาพี่ลาน้อง โดยบรรยากาศอากาศเย็นๆหนาวๆพี่น้อง สวัสดีครับผม